สวัสดีครับ พบกับช่องหนูใบเตยช้างน่ารักนะครับผม วันนี้ก็จะพาหนูใบเตยไปอาบน้ำนะครับผม เพื่อคลายร้อนนะครับผม โอ้ย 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 แกล้งเจ้าดำแล้ว แกล้งเจ้าดำแล้ว หนูใบเตยนะครับผม เร็ว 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 แกล้งเจ้าดำแล้วนะครับผม แล้ว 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 ใบเตย ไปไหนไปด้วยนะครับผม เจ้าดำนะครับผม แล้ว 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 ใบเตย ว่า ไหนถึงไหนแล้วใบเตย มาแล้ว มาแล้ว ไปอาบน้ำก่อน เร็ว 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 สายแวะตลอดนะครับ หนูใบเตย ใบเตย เร็ว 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 เตย เอ้า อยู่ไหนละ อยู่นู้นนะครับผม สายแวะนะครับ เร็ว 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 มาเร็ว มาเร็ว เร็ว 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 รถไอติมไม่กล้ามาเลย <laughs> เร็ว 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 เฮ้ย มาเร็ว เร็ว มา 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 เร็ว มันร้อน เร็ว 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 ไปอาบน้ำ เร็ว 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 มาเร็ว มาเร็ว ไปอาบน้ำเร็ว ใบเตยเร็ว อากาศมันร้อน มาเร็ว มาเร็ว เร็ว เร็ว มา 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 มาลูกมา มาเร็ว เร็ว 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 มา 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 ไปก่อนดิ ไปก่อนเด้อ เร็ว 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 มา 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 อะไรเจ้าดำ อุ้ย กลับกล้องยังไงเนาะ นี่กลับไม่เป็นนะครับผม <laughs> มาเร็วลูกเร็ว มาเร็ว มาเร็ว มา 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 ควาญจะพาหนูใบเตยไปอาบน้ำนะครับผม พ่อควาญกลับไม่เป็นนะครับผม กลับกล้องไม่เป็นนะครับ เวลาถ่ายวิดีโอนะครับผม อุ้ย แย่เลย <laughs> มาลูกมา ไปทางไหนลูก ไปทางนี้ดีกว่า ไป ไป มา ไปทางวัดนะครับผม มาเร็ว มาเร็ว มา มาเร็ว ดำ ดำ มาทางนี้ ดำ ดำไปทางไหนแล้ว มา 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 มาเร็ว เร็ว เร็ว มา มา มานี่ ดำนอนเฝ้าทั้งคืนยังกลัวดำอีก หนูใบเตย กลัวเจ้าดำแล้ว ถอย ถอย โอ้ย กินไม่ได้ข้าวเขา ถอย ถอย เฮ้ย ถอยมาดิ ถอย โอ้ บ้าเปล่า กินข้าวเขาไม่ได้ มาดิ <laughs> ทุ่งนานะครับผม ข้าวนะครับผม โอ้ แย่ แย่ อย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ซวยเลย โอ้ พ่อควาญกลับกล้องไม่เป็นนะครับผม อาบน้ำหนูใบเตยนะครับผม พาหนูใบเตยไปอาบน้ำไปกินไผ่นะครับผม โอ้โห หนูใบเตยกินชะอมมาแล้วใช่ไหมนี่ น้องใบเตย กลิ่นชะอมแรงมากเลยนะครับผม เร็วไปแล้ว พ่อควาน กลับกล้องไม่ได้นะครับผม กลับไม่เป็นนะครับผม ก็เลยเห็นในวงแคบนะครับผม ไม่กว้างเลย ดูเจ้าดำ <laughs> ดำนำทางเลยครับผม ไปไหนไปด้วยนะครับ เจ้าดำ หนูใบเตย ไปไหนก็ไปด้วยนะครับผม วิ่งอย่างเดียวเลย หอบนะครับผม เดินแค่นี้ก็หอบแล้ว นี่ก็ เดินเข้าเขตวัดนะครับผม มาแล้ว อาบน้ำโคลนไหมหนูใบเตย หนูใบเตยสปาโคลนดีกว่านะครับผม อยู่ในป่านะครับ หาเข้าป่าบ้างนะครับผม อยู่บ้านหลายวันแล้วหนูใบเตย เข้าป่าไหมหนูใบเตย เดินไปเรื่อยๆ ครับผม วัยรุ่นนะครับผม มาแล้ว มาแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงครึ่งนะครับผม ประมาณ 11 โมงครึ่งนะครับผม พาหนูใบเตยมาเข้าป่านะครับผม เพื่อคลายร้อนนะครับผม หายกลัวยังใบเตย ไม่จูงแล้ว มา มา กินข้าวเขา เดี๋ยวเดินช้าๆ เดินไม่ทัน มานี่เร็ว มา มานี่ จะดำลงไปทุ่งนาแล้ว มานี่เร็ว มา มาแล้ว มาแล้ว เดินเข้าป่านะครับผม มา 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 กินไม่ได้ข้าวเขา มานี่ โอ้ มีตังค์จ่ายเขาไหมนี่ โอ้ รู้ไหมนี่ช่วงอะไรนี่ โควิดนะเนี่ย หนูใบเตย พ่อไม่มีตังค์เลยนะเตย อย่าเด้อ มาเร็ว มา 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 มาเร็ว มาเร็ว มา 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 นี่ก็เขตวัดนะครับผม สับมาทางนี้อีกแล้ว หนูใบเตย มา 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 มาเร็ว นี่ก็เป็นเขตวัดนะครับผม มา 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 กลัวเจ้าดำ ทีนี้ก็มองหาแต่เจ้าดำ มาเร็ว กลัวเจ้าดำนะครับผม เจ้าดำหายไปไหนไม่รู้ นี่ก็มองหาเจ้าดำนะครับ หนูใบเตย จะเอายังไงดีกับหนูใบเตย มาแล้ว มาแล้ว มานี่ มานี่ มา ไหน ไหน ปลานี่มา นี่นะครับผม เข้าเขตวัดแล้ว หนูใบเตย มา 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 มาเร็ว มา อะไร ฮะ อะไรอยู่ตรงนั้น ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ มาเร็ว เข้าเขตวัดแล้วหนูใบเตย จะเป็นเด็กวัดไหมหนูใบเตย ตอนใส่บาตรกับคุณยายนะครับผม <laughs> ใส่บาตรเสร็จก็เดินตาม จะเดินตามหลวงพ่อนะครับผม เดินตามพระคุณเจ้านะครับผม <laughs> หนูใบเตยนะครับผม น่ารักมากเลย น่ารักน่าเอ็นดูนะครับผม มาแล้ว มาแล้ว มาทางนี้ มาทางนี้ลูก จะพาไปสปาโคลนในป่าลูก มาเร็ว อันนี้ก็ไกลนะครับผม พ่อควาญก็ขับมอเตอร์ไซค์มาได้ครึ่งทางนะครับผม ขับมอเตอร์ไซค์มาครึ่งทาง แล้วก็เดินต่ออีกครึ่งทางนะครับผม เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ก็เอาเข้าป่ามาลำบากนะครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นป่าเขตวัดนะครับผม ก็ป่าใหญ่นะครับผม ป่าใหญ่ ป่านี้หนูใบเตยก็ไม่เคยมานะครับผม ไม่เคยมาเลยนะครับผม ก็พาน้องมาเป็นครั้งแรกนะครับผม สายนะครับผม มานี่หนูเตย ทางนี้ ทางนี้ มา มาทางนี้ มาเร็ว อุ้ย ชันไหมนี่ เดี๋ยว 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 อุ้ย ชันนะครับผม ถอย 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 มาเร็ว อู้ ท่าลงหนูใบเตย จูว่า อุ้ย อุ้ย ทำไมมีรอย มีรอยแถวนี้ฮะ ฮะ มา มา มานี่มา มา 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 มาทางนี้เร็ว ตามพ่อมาลูก มา อุ้ย อุ้ย มาเร็ว มา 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 ป่าต้นไม้ใหญ่ๆ นะครับผม นี่ก็เป็นเขตวัดนะครับ โอ้ย ต้นไม้ล้มหนึ่งต้น เราต้องดูนะครับผม ดูดีๆ ก่อน ถอย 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 มานี่ มานี่ลูก มานี่ มานี่ อุ้ย มีช้างไหม ไม่มีนะครับผม ต้องดูนะครับผม เพราะว่าช้างเยอะนะครับผม ถ้าไปเจอเพื่อนนะครับผม เดี๋ยวโซ่จะพันกันได้นะครับผม มาเร็ว มา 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 มานี่มา มาทางนี้ลูก เฮ้ย มา กลัวเหรอ ไม่ต้องกลัวลูก มานี่ มาเร็ว มาเร็ว เถาวัลย์เยอะแยะเลยนะครับผม บุกป่าแล้วหนูใบเตย มาเร็วลูก โอ้ ไม่มีนะครับผม ไม่มีหญ้า ไม่มีอะไรนะครับผม ในนี้นะครับผม มาเร็ว มาเร็วลูก มา วันนี้ โอ้ แต่รอยนะครับผม รอยช้างเต็มเลยนะครับผม มีแต่รอยช้างเลยนะครับผม เต็มไปหมดเลยนะครับผม อุ้ย อุ้ย รอยใหม่ๆ เลยนะครับผม อุ้ย ไม่ได้แล้ว ถอย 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 ถึงถอย ถอย ถอย อันตรายนะครับ อุ้ย รอยใหม่เลย <laughs> เดี๋ยวโซ่พันกันนะครับผม อันตรายนะครับผม อันตรายต่อพ่อควานด้วยนะครับผม เพราะว่าบางทีนะครับผม ช้างบางเชือกนะครับผม บางทีเขาก็ไม่ชอบนะครับผม ไม่ชอบให้เชือกอื่นมาวุ่นวายนะครับผม เขาอาจจะชนกันต่อสู้กันได้นะครับผม เพราะว่าช้างนะครับผม เวลาสู้กันก็มีถึงชีวิตนะครับผม เพราะว่าอาจจะไม่คาที่ แต่ว่าระยะยาวนะครับผม ประมาณ 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือนอย่างนี้นะครับผม ก็จะล้มนะครับผม ก็อาจจะล้มนะครับผม ในภายภาคหน้านะครับผม ก็ระยะยาวนะครับผม ช้างเป็นสัตว์ใหญ่นะครับผม ถ้าล้มแล้วลุกยากนะครับผม ลุกยากมากนะครับผม พ่อควานต้องหาที่ดีๆ นะครับผม ต้องเซฟตี้ที่สุดนะครับผม เมื่อกี้ไปเจอรอยช้างนะครับผม <laughs> รอยช้างใหม่ๆ เลยนะครับ เกือบซวยแล้ว พ่อควานหาที่ปลอดภัยดีกว่านะครับผม บางเชือกก็เข้ากันได้นะครับผม ไม่เป็นไรนะครับผม บางเชือกก็เข้ากันได้ไม่เป็นไรนะครับผม เพราะว่าช้างบางเชือกเนี่ยนิสัยไม่เหมือนกันนะครับผม แต่หนูใบเตยก็เข้าได้ทุกเชือกนะครับผม มา มา มานุ มาเร็ว มาเร็ว มา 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 หนูเตยมาแล้ว พ่อควาญก็ต้องดูดีๆ นะครับผม ต้องดีที่สุดนะครับผม เพราะว่าช้างบางเชือกนะครับผม นิสัยก็ไม่เหมือนกันนะครับผม ก็เหมือนคนเรานะครับผม นิสัยก็ไม่เหมือนกันนะครับผม มา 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 โอ้ย หูผึ่งเลย เป็นไรหนูใบเตย ได้กลิ่นเพื่อนช้างนะครับผม ถ้าได้กลิ่นหนูใบเตยจะเป็นแบบนี้นะครับผม มาเร็ว มาลูกมา เออ นั่นเห็นไหม เจอแล้วนะครับผม ข้างหน้านะครับผม นั่นน่าจะเป็นน้องอ้อมนะครับผม มาลูกมา มา เจอเพื่อน หูผึ่งเลยหนูใบเตยนะครับผม มา มาลูกมา มา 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 ข้างหน้านะครับผม นู่นไกลๆ นู่นนะครับผม เห็นไหม น่าจะเป็นน้องอ้อมนะครับผม ไม่เอา ตามไปต่อนะครับผม มา มา มาเตย โอ้ ยกหัวสูงเลยหนูใบเตย สายแล้วหนูใบเตย มา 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 มาเร็ว สายแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นที่กว้างนะครับผม กอไผ่เต็มไปหมดเลยแถวนี้นะครับผม มา มาลูกมา แถวนี้ก็มีแต่กอไผ่เลยนะครับผม มา มาลูกมา เร็ว ทางนี้ หูผึ่งนะครับ หนูใบเตยนะครับผม มาเร็ว ไม่เอา มานี่ มานี่ กลัวนะครับ มา มา มาเร็ว มานี่ มา มาเร็ว ต้องจูงนะครับ ผ่านเพื่อนนะครับผม มาเร็ว น้องอ้อมนะครับผม มาแล้วน้องอ้อม มานี่ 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 โซ่ถึงนี่ไหมเนี่ยน้องอ้อม มาเร็ว ก็ไม่เคยนะครับผม ไม่เคยอยู่ด้วยกันนะครับผม หนูใบเตยกับน้องอ้อมนะครับผม มา มานี่ มานี่ วิ่งมาเลยหนูใบเตย น้องอ้อมมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว น้องอ้อมถึงนี่หรือเปล่านะครับผม ผ่านทางนะครับผม มา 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 มานี่ อะไรก็จะไปหาเขาหมดเนาะ มาเร็ว มานี่ อันตรายนะครับผม ก็ควาญต้องเซฟนะครับผม เพราะว่าควาญเขาไม่อยู่นะครับ กลับบ้านแล้วนะครับผม ถ้าควาญอยู่ก็สามารถปล่อยให้เขาเล่นด้วยกันได้นะครับผม เพื่อความปลอดภัยนะครับผม เข้าไม่ได้นะครับผม อย่าเข้าไปเลยดีกว่านะครับผม ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็จะยุ่งยากนะครับผม รับผิดชอบไม่ไหวนะครับผม ช่วงนี้โควิด ไม่ไหวแน่นอน ไม่โควิดก็ไม่ไหวนะครับผม <laughs> มาเร็ว มาเร็ว มา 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 โอ้โห เดินมาไกลมากนะครับผม นี่ถึงแม่น้ำมูลนะครับผม มาหนูเตยมา ถึงแม่น้ำมูลแล้วนะครับผม นี่นะครับ แม่น้ำมูล คนหาปลาเต็มไปหมดนะครับผม มาเร็ว มาเร็ว มาลูกมา มา มานี่ มานี่เตย เดินริมหาดเลยหนูใบเตย อันนี้น้ำลึกนะครับผม ลึก หนูใบเตยลงไปจมเลยนะครับผม ลึกมาก ลึกมากนะครับผม อันนั้นก็เป็นฝั่งสุรินทร์นะครับผม ฝั่งสุรินทร์ มาเร็ว มาเร็ว มา ได้กลิ่นอะไรอีกหนูใบเตย ได้กลิ่นเพื่อนอีกแล้วเหรอคะ นี่ มีไหม ไม่มีเพื่อนนะคะ หนูเตย มาแล้ว อุ้ย มีสับปะรดด้วยครับผม เก็บ ของใครเอ่ย เก็บ ค่อยๆ มานี่ ดูนะครับผมว่ามีรอยหรือเปล่านะครับผม ตรงนี้เลยครับผม ครับผมก็ตรงนี้นะครับผม หนูใบเตยอยู่นี่นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม พ่อควานก็พาหนูใบเตยมาเข้าป่านะครับผม ว่าจะอาบน้ำสปาโคลนซะหน่อยนะครับผม ก็เห็นรอยช้างนะครับผมก็เลยเปลี่ยนที่นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมพ่อควานก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจช่องหนูใบเตยด้วยนะครับผม สวัสดีครับ